สวัสดีครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะผมจะมาสอนวิธีการถอด DC Jack Power นะครับ ก็คือตัวนี้เลยนะครับ จุดที่เราเสียบอะแดปเตอร์นั่นแหละ ปัญหาที่เราเจอมาก็คือในยี่ห้อ ASUS นะครับ จะเป็นบ่อยนะก็คือตรงนี้เลยมันจะหักนะครับ จะทำให้จ่ายไฟไม่เข้า หรือว่า เข้าบ้างไม่เข้าบ้างนะครับ ไปโดนปลั๊กโดนสายหน่อยก็ ไฟไม่เข้าบอร์ดนะครับ ตรงจุดนี้เลยนะครับ จะมีปัญหาบ่อย หรือต้องคอย เวลาเราขยับปุ๊บไฟเข้า เวลาเราไม่ขยับปล่อยเลย ไฟไม่เข้า หรือว่าเครื่องดับอย่างเงี้ย ปัญหาจะเกิดที่ DC Jack Power นะฮะในส่วนของตัวยี่ห้อ ASUS นะครับ ผมจะสอนวิธีการถอดแบบง่ายๆ แล้วก็วิธีการใส่แบบง่ายๆนะครับ ดังต่อไปนี้นะครับอันดับแรกเลยนะฮะก็คือเอาฟักลง ฟักนี้ขาดไม่ได้เลย ทารอบๆเลยนะครับ แค่ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งบนนะครับ ฝั่งนี้ไม่ต้องนะครับ ทาแค่ ตรงนี้นะฮะ เสร็จแล้วนะครับ เพิ่มตะกั่วเข้าไป เหมือนการถอดพวก พอร์ตต่างๆนะครับ เพิ่มตะกั่วเข้าไปเวลาเราใช้ hot air มันจะได้เอาออกง่าย เสร็จแล้วก็ เปิด hot air ไปลมแรงสุดเลยแล้วก็มัน 450 นะครับ ความร้อนนะครับ ใช้แหนบดึงไว้เลย ดึงลงด้านล่างกดหน่อยกดหน่อย เป่าเลยครับ ใช้เวลาแป๊บเดียว ตะกั่วเริ่มเงาแล้ว เดี๋ยวก็หลุดแล้ว กดไปด้วยนะ กดไปด้วย ความร้อนต้อง เร็วๆหน่อยแล้วกัน เดี๋ยวตะกั่วมันจะแข็ง โยกด้วยโยกด้วย โอเค ได้ผลลัพธ์แล้วนะครับ วางไว้ แล้วก็ปิด hot air นะครับ ต่อไปเราก็จะทำการเปิดรูนะครับ เพื่อที่จะใส่ DC Jack Power ตัวใหม่นะครับ เอาฟักลงไปเหมือนเดิม ตัวดูตะกั่ว ขัดหัวแรงหน่อย ของผมตอนนี้มันเริ่มแรงจะหมดแล้ว ดูดไม่ค่อยดีแล้วตอนนี้นะครับ เริ่มไม่ค่อยได้เท่าไหร่ เดี๋ยวแก้ขัดไปก่อน มันเริ่มไม่ค่อยออกแล้วครับ เดี๋ยวผมแก้ขัดไปก่อนแล้วกัน สาธิตให้ดูก่อน พอได้อยู่ โอเค จากนั้นก็ใช้ <coughs> ทินเนอร์ ขัดหน่อย โอเค ตามนี้แหละครับ เปิดรูเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปก็เอา DC Jack Power ใส่เข้าไป ยังร้อนอยู่เลย ใส่แล้วก็ ยึดหน่อย ยึดหน่อย ยึดก่อน หัวแรง โอเค จากนั้นก็ยึดทั้งสี่ห้าขาเลยครับ เพิ่มตะกั่วเข้าไป ถ้าเกิดว่ามันไม่สวยก็ปาดปาดปาดหน่อย แค่นี้ก็โอเคแล้ว ขอให้มันยึดติดก็โอเค ใช้ทินเนอร์ขัดหน่อยฮะ ตามด้วยทิชชู่ ผลลัพธ์นะครับ ก็ตามนี้เลย เรียบร้อยนะฮะ นี่คือการถอดแล้วก็บัดกรีในส่วนของตัว DC Jack Power ของยี่ห้อ ASUS นะ ที่เจอปัญหาบ่อยๆนะครับ ก็สามารถถอดแล้วก็ใส่เองได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราไปซื้อตัวใหม่มาก็ตัว 50 บาทเนี่ยก็อยู่ประมาณนี้ หรือถอดจากบอร์ดอะไหล่ก็ได้ที่มันเสียอย่างอื่น ก็เอามาลงตรงนี้ได้เลยนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบแล้วก็สวัสดีไว้เพียงเท่านี้ครับ